สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
อี พี นี้นะครับขออนุญาตนำเสนอ หนึ่งในเหรียญเบญจภาคีของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ นั่นก็คือ เหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับสร้างศาลปากตะโกนะครับ อำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรนะครับผม นี่ นี่ด้านหลังนะครับผม เหรียญนี้พิเศษนะครับด้านหลังจะเป็น รอยจานหมึกแดงของร่างทรงกรมหลวงชุมพรนะครับผม นี่ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับผม จะนิยมสุดของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาส่องกันดูนะครับ ด้านหน้านะครับ ขอให้จำใบหน้าของเสด็จพ่อกรมหลวงให้ดีนะครับจะต้องเป็นใบหน้านี้เท่านั้นนะครับ ของเก๊ใบหน้าจะบวมๆนิดนึงนะครับ กระไหลทองเดิมๆนี่จะต้องเป็นกระไหลทองสองชั้นนะครับ นั่นก็คือเป็นเนื้อทองแดงแล้วก็ชุบด้วยนิกเกิลนะครับนี่เห็นที่ปลายจมูกนะครับจะเป็นสีขาวๆแล้วก็ลงด้วยกระไหลทองนะครับ จะเป็นกระไหลสองชั้นนะครับในส่วนของเหรียญที่เดิมๆนะครับ นี่ นี่เหรียญนี้จะสวยมากนะครับเห็นเส้นรัศมีข้างๆเหรียญนี่ครับชัดเจนนะครับ ตัวอักษรคมชัดนะครับผิวเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ นี่สวยงามนะครับ นี่เครื่องราชขององค์เสด็จพ่อนะครับ ชัดเจนมากนะครับมีความคมชัดนะครับ นี่ในส่วนที่กระไหลทองเปิดก็จะเห็นนิกเกิลนะครับ เห็นนิกเกิล ขาวๆนี่ครับอยู่ด้านล่างตัวกระไหลทองนะครับ นี่ อันนี้เป็นกระไหลเดิมๆนะครับสวยดูง่ายนะครับ นี่ตัวอักษรนะครับคมชัดนะครับ นี่ นี่นะครับผม ก็ตำหนิในส่วนของตัว สระโอเนี่ยนะครับนี่ จะต้องมีเส้นแตกนะครับ ตำหนิครบนะครับเดี๋ยวผมส่งให้ดูชัดๆนะครับ นี่จะต้องมีเส้นแตกไปชนพระองค์ท่านเลยนะครับเลยไปถึงด้านในเลยนะครับ นี่ ต งามนะครับ นี่หน้าตาของพ่อ นี่ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลัง ยันตรงนี้ก็เป็นยันที่ เขียนโดยร่างทรงของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ นี่ ยันด้านหลังเหรียญตรงนี้นะครับ นี่ตัวอักษรนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆตัวหนอนนะครับ มีรอยตะปุ่มตะป่ำนะครับ นี่พื้นเหรียญนะครับเรียบตึงนะมีเส้นรัศมีนะครับนี่เห็นไหมครับ เส้นรัศมีนี่เกิดจากแรงกระแทกของบล็อกกับโลหะนะครับนี่เป็นเหรียญปั๊มนะครับ นี่มีเส้นรัศมีแบบนี้ดูง่ายเลยนะครับ นี่ดูยันนะครับมีความคมชัดนะครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับยันคมชัดนะครับ นี่ นี่นะครับ ตำหนิอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวงให้ดูนะครับนี่ ตรงนี้จะจะต้องเป็นรอยหยักลึกนะครับ เดี๋ยวผมจะมีภาพของเก๊ให้ดูนะครับของเก๊จะหยักตื้นๆนะครับ นี่ หูปิ้นนะครับมีเนื้อเกินนะครับผม นี่ขอบข้างด้านนี้นี่ก็จะเห็นเป็นรอยปั๊ม กินครึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับผม นี่จะอยู่ในเลี่ยมนี่จะเห็นไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับ นี่ ก็ฝั่งนี้นะครับ นี่กินครึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ นี่ นี่แล้วก็จะมีรอยสองขีดตรงนี้นะครับ นี่นะครับบั้งสองขีดตรงนี้นะครับ จะอยู่ถ้ามาเทียบกับด้านหน้านี่จะอยู่ตรง บริเวณลอลิงกับวอแหวนนะครับตรงกลางคำว่าหลวงเนี่ยนะครับผม นี่ นี่สองขีดนี้นะครับ นี่ สวยงามมากนะครับเป็นเหรียญแบบได้สวยงามงดงามลงตัวนะครับ พุทธคุณนะครับเด่นเรื่องแคล้วคลาดนะครับคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมครบนะครับ รุ่นนี้ก็ได้หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยนะครับเป็นประธานในพิธีปลุกเสกนะครับปลุกเสกที่วัดชลธีพฤกษารามนะครับสามวันสามคืนนะครับประสบการณ์เป็นที่เด่นชัดมากนะครับ นี่ ราคาเล่นหานะครับ ในส่วนของเนื้อทองแดงกะไหล่ทองเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีหลักหมื่นต้นๆนะครับ สวยๆก็ต้องมี สองหมื่นถึงสามหมื่นนะครับ ราคาก็อยู่ที่ความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับ ผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ นี่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม และจะนำพระเครื่องดีๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับผม โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ